ขอกราบสวัสดีเหล่าผู้คนติดม้ากันทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมนายดีดิวร้อยโดยเช่นเคย เราอยู่ในเกมอุมะมุสุเมะ pretty derby นั่นเอง
手紙が
แหมผมนี่เพิ่งเริ่มเข้าวงการมาได้อาทิตย์เดียว
返事に書きたいこと。
ตอนนี้ครึ่งตัวละ ครึ่งตัวจะกลายเป็นม้าแล้วไม่ใช่ฮะวันนี้มันมีนี่มาท่านผู้ชม เมื่อวานดิ มันมีตู้ของชุดว่ายน้ำตัวที่ผมอยากได้คือ Special Week ชุดว่ายน้ำอยากได้มาก ผมชอบน้อง Special Week เอาล่ะ เราจะมาเปิดกันดูซิว่าจะได้หรือจะเกลือ ไปหนึ่งโลแรก ถ้าเปิดมาได้โลแรกนี่จะฮามากเลยนะผู้ชม <laughs> ไปไปโถ่ยต่อไป ผมว่ามีล่มจมกันบ้างละงานเนี่ย ยัง ยังไม่มาอีก กูได้ล่มจมแล้วท่านผู้ชม เออเฮ้ยโอ้ย ใคร ใครวะ ชุดว่ายน้ำเหรอ
フィーバーする
ใครวะ
ないない。
ได้ใครแม่ง <laughs> ชุดว่ายน้ำออก แต่ไม่ใช่ Special Week แม่งไงถือว่า ถือว่าออกนะท่านผู้ชม แต่ไม่ใช่ตัวที่อยากได้ แต่ประตูมันไม่ใช่สีทองอ่ะ เย้ยสี่โล ไปเรายังเหลือเพชร Special Week ต้องออกท่านผู้ชม ต้องให้ล้มจมกันไปข้างละงานเนี้ย ไม่มีนะ ดูก่อน คงไม่มีสีลุ้งไหมไหม ถ้าไม่มีได้กดข้ามอะไรทอง เอาไปข้ามไปเลย ไป เอาให้หมด งานเนี้ย ไม่หมดตัวไม่ล้มจม งานแกเอาดูดิ มีไหม ไม่มีใช่ไหม เมื่อกี้ก็ม่วงมาเฉยเลย ลุงไอ้ไม่ใช่ม่วง ลุงมาเฉย ไม่มีอะไป ไป ลมจมแน่กู Special Week ไม่ออก อย่าช้าดิ งานกะมาประตูธรรมดากะ เดี๋ยวก็โผล่มีไหม ไม่มีนะ มีไหม ไม่มี ไม่มีไป อ้าว เฮ้ย มา ใช่ไหม ไม่ใช่ ใครวะ
可愛がってね。
มึงใคร ใครวะ น้องเป็นใครอะท่านผู้ชม อือหือน่ารักแล้วด้วย อ่า ไม่มีแล้วนะ หมดแล้วมั้งเพชร ได้อีกโลนึงนะผู้ชม เนี่ย ทำไมมันไม่ประตูทองเหมือนคนอื่นเขาวะมันเป็นประตูธรรมดา งงว่ะ อืมอืมเกลือ เกลือสัตว์อือ จบ หมด หมดสิ้นเนื้อประดาตัว ไหนว่า Special Week กู What the fuck เออ ไม่นะ แต่ได้อีกตัวมาแทนล่ะ แต่เขาบอกว่าตัวนี้ดีนะ เนี่ยไหนวะ เขาว่า เขาว่าน้องดีนะ ได้ตัวนี้มาแทนแล้วก็ตัวนี้ตัวอะไรก็ไม่รู้ แต่ประเด็นคือผมอยากได้ Special Week นี่แหละประเด็นหลัก ทำไมไม่ออก แม่งเอ้ย ไม่ได้ Special Week อะท่านผู้ชม อ่ะ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้แหละ ผมมาแค่เนี้ย มาเปิดให้ดู เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
気分になる。